วันนี้มาส่งรถอยู่ที่บ้าน กาบกระบือครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มา ให้ลูกค้าทดลองครับ มาส่งลูกค้าก็ให้ลูกค้าลองดูนะครับ เคยไถไหมครับ
ก็เคยไถบ้าง
เคยเคยไถรถ
รถใหญ่
รถใหญ่
รถไถเดินตามน่ะ
เหมือนกันครับ เหมือนกันกับรถใหญ่เลยนะครับ เลี้ยวเลยครับเลี้ยวเลย เวลาเลี้ยวให้กดหางลงครับ
อ๋อกด
เวลาเลี้ยวให้กดหางลงครับ
อ๋อ
กดฐานไถลง ผู้หญิงไถสบายครับ ผู้หญิงไถสบายนะครับ เด็กก็ไถได้นะครับ นี่คุณพี่บอกว่าเขาจะเอามาทำสวนนะครับ เป็นไงครับความรู้สึก ไถง่ายไหม
ดีค่ะไถง่าย
เอาเลยครับ อ่าปิดเครื่องนะครับปิดเครื่อง
ติดตรงไหน
ติดติดตรงสวิตช์สีแดงครับ
เอาเลยนะ ลงเลยใช่ไหม
อ่า ลงเลยครับ นั่นแหละครับ
อืม
อ่า คือเวลาใช้แล้วให้ทิ้งหัวลงแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อค่ะ
คือเป็นไงครับความรู้สึก
ดีค่ะดีดี
ใช้ง่ายไหมครับ
ไถง่ายแล้วก็
อ่า
ที่เห็นก็คือเห็นใน YouTube เนาะ
เห็นใน YouTube นะครับ
ค่ะแล้วก็เลยตัดสินใจว่า
เลยตัดสินกี่กี่วันครับตัดสินใจ
โอ้หลายวันอยู่เนาะว่าเพราะว่างบไม่มีไงก็เออ
ดูนานไหม
<laughs> ต้องพยายามหางบก่อนก็เลยว่าเออพอได้ก็เลย
<laughs> ราคาสบายสบายครับราคาสบาย <laughs> ราคาตัวนี้เป็น จี พี นะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาททั่วประเทศนะครับ รวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาททั่วประเทศ มัดจำก่อน สามพัน นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ รถไถมินิเสี่ยกรุงนะครับ แฟนเพจนะครับ รถไถมินิเสี่ยกรุงนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูใน YouTube ก่อนก็ได้นะครับ ดูอ่าคลิปให้พอใจก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นะครับ
ใช่ดูคลิป
นี่คือเราให้ลูกค้าลองนะครับ เมื่อกี้ก็ลูกค้าก็บอกว่าใช้ง่ายสบายนะครับเวลาเลี้ยวเป็นไงครับ
ใช้ง่าย ก็ถ้าเรายังไม่รู้จังหวะมันก็ อันนี้หน่อยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยๆฝึกฝนไปครับ
เราไม่รู้จังหวะใช่ พอเดี๋ยวค่อยๆฝึกไปก็
เบาไหมครับ เบาไหมเวลาเลี้ยว
เบาเบาค่ะ
เบาดี
เบาดีค่ะ
ครับผม
ว่า
เดี๋ยวก็
ใช้รถ
ค่อยๆไถไปตรงนี้น่าจะได้ปลูกอีกแล้วมั้งครับเนี่ย
แต่ก่อนแต่ก่อนก็เคยไถเนาะรถก็ช่วยช่วยพี่น้องเขาช่วยจับช่วยรถไถเดินตามนะคะ
อ๋อเคย ลูกค้าบอกเคยใช้รถไถเดินตามมาก่อนนะครับ ก็แบบนี้ง่ายเลยครับ ถ้าใครเคยใช้รถไถเดินตามนะครับ
ก็เลยพอว่าเออเวลา บางทีรถไถเดินตามเราตามไม่ติดเนาะเราก็อยากได้ไอ้เครื่องเล็กๆหน่อย
เอาแบบ เล็กๆดึงเลยครับอ่ะลองอีกสักครั้งครับ
ใช่
ลองอีกสักครั้ง ลองทำเองครับ เดี๋ยวเราให้ลูกค้าทำเองนะครับ ให้ลูกค้าทำเองเปิดสวิตช์ก่อนครับ
อ่านี้ต้อง เปิดสวิตช์เนาะ
เปิดสวิตช์ อ่าเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บ
แล้วก็
อันนี้ไม่ต้องครับ คือเครื่องร้อนแล้วดึงเลยครับ
ดึงเลยเนาะ
ใช่ครับ ดึงดึงยาวๆเลยครับ อ่า นะครับ พร้อมเลยครับ ไปเลย เวลาเลี้ยวให้กดหางลงครับ ให้ฐานปักดินเลย อ่าได้เลยครับจะเลี้ยวง่ายโอเค อ่า ดีครับ
ถ้าสมมติว่าเครื่อง
เวลาเวลาไถครับให้ ให้ล้อขวาให้ล้อขวามือของเรานะครับ อยู่ในร่องเดิมนะครับ มันจะได้กบที่ไถเดิมนะครับ นี่เดินเบานะครับ เรายังไม่เร่งนะครับ นี่เป็นรอบเดินเบานะครับ
ก็เดินเบาเนาะก็
ครับ ลองเร่งดูก็ได้ครับ ชอบชอบแรงเร่งดูก็ได้ฮะ เร่งเร่งมาทางนี้ครับดันทางนี้ อ่านะครับ ชอบเร็วชอบช้าอยู่ที่มือครับ นี่